กิจกรรมที่ สาม การถอดบทเรียนความสำเร็จและสื่อสารองค์กร ซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายของโครงการแล้วนะจะเป็นยังไงตามพี่เก่งไปกันเลย เริ่มต้นกิจกรรมด้วยการให้พัฒนากรน้องใหม่เปิดใจและนำเสนอองค์ความรู้ที่ได้ลงพื้นที่ตำบลขัวเรียงอำเภอชุมแพโดยต่างคนต่างพูดถึงประสบการณ์ที่ตนเองพบเจอ ต่อด้วยการถอดบทเรียนจากการลงพื้นที่ศึกษาชุมชน พร้อมทั้งวิเคราะห์และให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเสริมจุดเด่นปิดจุดด้อยเพื่อให้ชุมชนเข้มแข็งมากขึ้นเรื่อยๆ ตามมาด้วยการพูดคุยเสวนาเชิงวิชาการเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อยอดองค์ความรู้จัดทำ เค เอ็ม โดยพัฒนาการอำเภอผู้มีประสบการณ์ในงานพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยเจ้าของพื้นที่ในการเรียนรู้อย่างท่านกำนันประภาสหินสูงเนินกำนันตำบลขัวเรียง และผู้ใหญ่วิโรจน์นามจันดีผู้ใหญ่บ้านขามป้อมหมู่ที่สี่ตำบลขัวเรียง โดยทุกท่านได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานในงานพัฒนาชุมชนและมุมมองจากชุมชนกับงานพัฒนาชุมชนสิ่งที่คาดหวังในพัฒนากรยุคใหม่ที่ได้รับการอบรมในโครงการ จากนั้นได้รับเกียรติจากท่านพัฒนาการจังหวัดขอนแก่น ได้ให้ข้อคิดในการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนให้ทันโลกทันสมัยทันท่วงที เพื่อพัฒนากระบวนการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนผ่านงานอัตลักษณ์ของกรมการพัฒนาชุมชนในสถานการณ์ปัจจุบัน และรองรับการเปลี่ยนแปลงพร้อมทั้งมอบเกียรติบัตรให้กับผู้เข้าอบรมในโครงการจำนวน ห้าสิบ คน ก่อนจะเสร็จสิ้นโครงการได้มีกิจกรรมการโหวตขวัญใจพัฒนากร เก่งดีมีอุดมการณ์ ได้แก่ ลำดับที่หนึ่งนางสาวจุลลักษณ์สุวรรณชัยรบนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน ลำดับที่สองนางสาววรัญญาชัยกรีนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหนองนาคำ ลำดับที่สามนายอัธชัยอันมาก นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน พร้อมทั้งได้มอบป้ายฐานเรียนรู้ให้กับศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านขามป้อมและองค์ความรู้ที่พัฒนากรน้องใหม่ได้ศึกษาและถอดบทเรียนให้แก่ชุมชน เรามาฟังความรู้สึกผู้เข้าร่วมอบรมกันค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะก็สนุกมาก
สำหรับโครงการนี้นะคะ สามคำก็ จัดอย่างเต็มค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับโครงการเสริมสร้างบุคลากรเก่งดีมีอุดมการณ์เพื่อการพัฒนางานอัตลักษณ์ของกรมการพัฒนาชุมชน หลังจากนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่นจะมีกิจกรรมดีๆอะไรต่อไปนั้นไว้พบกันในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้พี่เก่งขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ